สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงกับยายเอ๋จ้า ยายเอ๋กะเพิ่งมาฮอดไทยได้มื้อนี้ละจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยอยากส่วงเนาะ มื้อนี้ยายเอ๋เลยสิมากินตำบักหุ่งเผ็ดๆจ้า ตำแบบบ้านๆลาวๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ไก่ทอดจ้า ซื้อมาจากตลาด อันนี้จะเป็นแกงหน่อไม้จ้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นส้มอันงัวจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ซื้อมามื้อเช้านี่ ส้มห่อละ 10 บาท เจ้านี่แซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ซื้อประจำ ผักกะมีผักกาดขาวจ้า แล้วก็มีใบไอ้ผักกันจองจ้าพี่น้อง ยายเอ๋อยากส่วงเนาะ นั่งรถมาเทิงอันวินรถจ้าพี่น้อง ได้กินอันตำบักหุ่งเผ็ดๆคือสิส่วง ยายเอ๋ว่า มาเด้อจ้า หมู่พี่น้องพากันได้หยังใส่แลงเนาะจ้า พายกองข้าวมากินข้าวแลงกับยายเอ๋เด้อจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้กะฮ้อนๆจ้านี่ ซดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ คือสิมีแฮงท้องดีจ้าพี่น้อง จ้า เดี๋ยวยายเอ๋ขอตัวกินข้าวแลงกับลูกก่อนจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า